ล่ะ เมื่อกี้ไปฟังอยู่นะครับนะ เมื่อกี้ไปฟังลุงอยู่ลุงเขาบอกว่าโฟกัสที่การพัฒนาองค์ปู่ ลุงเขาโฟกัสตรงนั้นแล้ว เขาคง มีอาจารย์พิรชัดอีกคนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอาจารย์พิรชัดเราเหลือก็อยู่แค่นี้ เหลือแล้วก็มีทนายนงทนายนบทนายอุทัยนะครับ เราคือพวกเราเหลือกันแค่นี้คือของแท้แล้วครับ ของแท้ คงไม่มีใครออกมาว่าอะไรลุงป้าแล้ว แล้วจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะ ก็ไม่อยากไปพูดถึงลุงถึงป้าเยอะหรอก อยากให้เรื่องลุงอ่ะมันลืมหายไปแล้วก็ให้ลุงสู้คดีอย่างสบายใจ มันมีคนที่มาแหย่มีคนที่เข้ามาเขี่ยอยู่ตลอด นะครับ มันเรื่องลุงก็เลยไม่เงียบสักทีนึง นะ หลังจากกำจัดอีพวกนี้ออกไปได้แล้วเนี่ย นะก็หวังว่าจะสงบนะครับจะสงบส่วนอียานเนี่ยมันจะด่าอะไรก็เรื่องของมัน อียานมันจะพูดอะไรไม่ต้องอีนี่มันทำคอนเทนต์ครับมันทำแค่คอนเทนต์ มันเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูด เราไม่ต้องไปสนใจเราไม่สนใจมันคนดูมันเท่าไหร่นะ งงว่าทำไม FC ถึงตามยูทูบเบอร์ที่รักลุงป้าจริงใจนะครับ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือยังรับปากไม่ได้แม่งโผล่มาเรื่อย นะ แม่งเป็นงูพิษนะครับนะ ครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะ ไม่อยากจะเชื่อนะว่าอีแก้วหน้าม้าแม่งจะเป็นคนแบบนี้นะ เอาคลิปไปส่งให้ฝ่ายตรงข้าม แถมไปเชื่ออียานอีก FC อียานบอกว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เขาฟ้องเราไม่ได้ เฮ้ย <laughs> ได้เหรอ อะ ได้เหรอ ไปลงบันทึกประจำวันแล้วเขาฟ้องไม่ได้ได้ด้วยเหรอ <laughs> สวัสดีคุณพิสมัยสวัสดีหลังบ้านผู้กองครับ นะ อะ มันอยู่ที่ว่าเขาป้าเนี่ยเขาจะเล่นงานมึงหรือเปล่า ถ้ามึงไม่หยุด นะ ถ้ามีคลิปโผล่มาอีกเนี่ย กูว่ามึงไม่รอด เพราะในคลิปมีเสียงมึง แล้วเป็นมึงคุยกับลุงสองคน มันคลิปมันจะมาจากไหนถ้าไม่มาจากมึง มึงแก่อายุขนาดนี้แล้วมึงยังคิดไม่ออกอีกเหรอ ถ้าเขาจะแจ้งความมึงเนี่ยมันไม่ได้เรื่องยาก เพียงแต่ว่าป้ากับลุงเขาเป็นคนมีคุณธรรม นะเขาจะเอาหรือเปล่าแต่ถ้ากูคิดว่าถ้ามึงไม่เข็ด มึงยังไม่เข็ดหลาบอีก ก็รอรับชะตากรรมไปแล้วกัน นะ นะมึงมีคนหนุนหลังกูจะดูได้อยู่ได้อีกนานไหม นะ มันบอกอียานบอกว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้อีเหี้ยไปลงบันทึกประจำวันน่ะมัดตัวเองเลยล่ะ ไปลงบันทึกประจำวันเรื่องอะไรสวัสดีน้องเมย์ครับ น้องเมย์แฟนคลับตัวยงสวัสดีนะครับ นะ หนู ลงที่มันดิฉันนะฮะนางแก้วหน้าม้า ได้อัดคลิปเสียง ของเขาแล้วก็นะ แล้วก็เอามาเปิด นะเอามาเปิดให้ในที่สาธารณะฟังดิฉันจึงมาลงบันทึกประจำวันไว้ ได้ด้วยเหรอ นะ <laughs> ได้ด้วยเหรอ ถามพี่น้องหน่อยถามทนายหน่อยมีทนายมาฟังผมก็ ถ้าทนายคนไหนมาฟังผมอยู่เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ตอบให้ผมหน่อยได้ไหม อียานไปแนะนำว่า ให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ เขาแจ้งความไม่ได้หรอกถ้าเราลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว <laughs> กูไม่รู้กฎหมาย ผมเป็นคนเรียนมาน้อยไม่รู้กฎหมาย ยังงงกับคำพูดคำนี้เลยนะ <laughs> โดยไม่ตัดต่อไม่ได้ คุณธีรพร แค่เอาอัดคลิปเสียงเขาก็ผิดแล้วแล้วยังเอาไปเผยแพร่ ไม่ตัดต่อหรือไม่ตัดต่อมันผิดทั้งนั้นแหละครับนะมันไม่ได้ ไอ้เหี้ยกฎหมายประเทศไหน มึงฝากถามอียานหน่อยนะกฎหมายประเทศไหนวะ <laughs> ไม่ตัดต่อไม่ผิดเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับอาจารย์โซดาน้ำสวัสดีอาจารย์บิลชัดครับ ช่วยไป อาจารย์บิลชัดเวลาขึ้นไลฟ์ช่วยให้ความรู้กับ FC หน่อยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยสวัสดีน้องพัด มีด้วยเหรอครับ มีด้วยเหรอครับ มันบอกว่า ไปลงบันทึกประจำวันไว้ไม่ผิด <laughs> โอ้โหแล้วมันเชื่อนะ โอ้ยมันไปคอมเมนต์ว่ายังไง มันไปคอมเมนต์ว่า ขอบคุณค่ะแม่ยาน ขอบคุณค่ะ นะ ได้ทำตามที่ ป้ายานบอกหมดแล้วค่ะ <laughs> มันไม่ใช่ข้อมูลเท็จก็จริง แต่มันเป็นอะไรครับเป็น PDPA มันไม่ได้เป็นเท็จใช่ใช่มันไม่ได้เป็นเท็จ แต่มันเป็น PDPA แม่งหนักกว่าอีก <laughs> ไอ้เหี้ยนะมันเป็นกฎหมาย PDPA หนักกว่าเก่าอีก โอ้กฎหมายประเทศไหนก็ไม่รู้ นะ สวัสดีพี่บังออนครับนะไม่ใช่พี่บังออนนี่นะบังออนมีหลายบังออน นะครับ นะ <laughs> เอาชวนกันไปอาบน้ำซะละสองคนนี้ ป้าได้อ่านแล้วถึงห้ามเข้านา โอ้แม่ง นอนไม่หลับอ่ะผมบอกให้ ยิ่งอีแก้วหน้าม้าเนี่ยนะแม่งเครียดเลยล่ะผมจะบอกให้นะ นะ <laughs> เครียดเลยอ่ะ โดนเขาสั่งห้ามเข้าไปที่นา นะ โดนเขาสั่งห้ามเข้าไปที่นา อายไหม อายเขาไหมหรือหน้าด้าน ฮะ หรือกูด้านกูหนากูไม่อายหรอกอย่างว่านะมึงมันหน้าปุกก็ด้านอยู่แล้ว นะ กูไม่อายหรอก โดนเขาขับไล่สายส่งอ่ะ มีไหมห้าม ตั้งแต่อยู่มา3 ปีเนี่ย นะ ตั้งแต่อยู่มา3 ปีกว่าเนี่ยเป็น YouTube มา3 ปีเนี่ย มีพวกมึงเนี่ยแหละ ที่โดนสั่งห้ามเข้านา <laughs> สะใจว่ะ นี่นะ กูจะบอกให้พวกมึงฟังนะทั้งสองตัวเนี่ย แม่งสะใจว่ะนะ หัวมันบ่นด้วยพี่วันนี้ <laughs> เหรอหัวมันบ่นเลยเหรอ <laughs> แขนนี่นอนไม่หลับอ่ะ ผมบอกให้นะ นอนไม่หลับอ่ะจะบอกไว้ให้ โอ้โหคนเราแม่งเคยอยู่มาหลายปีอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆไปทำความชั่ว นะ อยู่ๆไปทำความชั่วทำความเลวอ่ะ จนเขาออกมาประ